วันนี้เราจะมา รีวิวขนมอีกแล้ว เป็นขนมชื่อว่าขนมเปี๊ยะหน้ากลม ไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ อันนี้ก็มี น้องผู้แทนเอามาให้ เหลือ1ชิ้นถ้วน นะซึ่งก็ตกมาถึงมือของดิฉันนะคะ ยังไม่ทันเข้าปากเลยเนาะ <laughs> มันไม่ได้เวอร์ อร่อยค่ะ เพราะว่ามันนุ่ม มันเหมือน ไม่ใช่แป้งขนมเปี๊ยะบอกไม่ถูก มันเหมือนมันแป้งมันนุ่มๆกว่าขนมเปี๊ยะทั่วไป ใช้แป้งโมจิด้วยแน่นอน มันมีความเหนียว อร่อยใช้ได้เลย แต่ก็แคลอรี่สูง ต้องระวังกันด้วยนะคะ สำหรับคนที่คอเลสเตอรอลสูง ห้ามกินเยอะ